ฉันได้ฟังแล้ว ฉันก็คิดฮอดแต่ทางบ้าน ยามเมื่อยมาก็อยากเมือแต่บ้าน อยากกลับบ้าน บัดว่า เนาะ อยากบอกว่า อดเอา สู้ อดทน มาแล้วอย่าท้ออย่าถอย มาอยู่เมืองนอก หรืออยู่หม่องใดโจกโลกฟ้านี่นะ ถ้าคนขยันบ่อดตาย บ่มีผู้ใดขี้คร้าน มาอยู่เมืองนอกแล้วบ่มีผู้ใดขี้คร้าน บ่ว่าเฮาสิออกไปกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือไปเฮ็ดงานนอกเขตพื้นที่ของเฮา ไม่มีใครขี้เกียจ บัดสิบางคนนะ ว่ามาอยู่เมืองนอก ขี้คร้าน บัดว่า บ่มีเงินใช้ก็แสดงว่าของขี้คร้าน มันบ่แม่น บางเทื่อสถานการณ์ของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ แม่เหมียวอยากบอกว่า อย่าฟ้าวคิดถึงทางบ้าน เอาคิดเจ้าของ คิดเอาโตเจ้าของให้รอดก่อน ถ้าเฮารอด มีเงินใช้ มีงานที่ดี มีเจ้านายที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี อย่าลืมว่าคนตกงานมันหลาย เอาเจ้าของให้รอด ก็สิได้มีเงินส่งทางบ้าน อย่าฟ้าวไปลาออกจากงาน มาฮอดปานนี้ละสู้ไป อย่าถอย โจกโลกฟ้านี่ไปอยู่มุมใดก็ต้องทำงานคือเก่า แม่นเจ้ากลับบ้าน เจ้าก็ต้องทำงาน ถ้าเมื่อเจ้ามาอยู่แล้ว เจ้ามีโอกาสแล้ว เจ้าก็ต้องทน ต้องเฮ็ดไป เป็นกำลังใจเด้อ อย่าสะท้อ อย่าสะถอย อยู่ไปเฮ็ดไปก่อน อย่าฟ้าวไปลาออกจากงาน คนมันตกงานเยอะ คนที่เขาหลั่งเข้ามาเฮ็ดงานน่ะ มีโอกาสน้อย บางคนมาแล้วได้ส่งกลับก็มี มีหลาย บางคนมาแล้วงานมันหนัก อดบ่ได้จั่งซี้แหละ ก็ท้อก็ถอย คิดฮอดแต่ทางบ้าน กูสิเอาเงินไสใช้หนี้ กูสิเอาเงินไสส่งให้พ่อให้แม่ นู่นนั่นนี่ เข้ามาในสมอง มิฉะนั้นวางทางบ้านไปก่อน โฟกัสกับของก่อน เอากับของก่อน ถ้ากับของรอด ทางบ้านเฮาก็ต้องรอด แม่นบ่หมู่เจ้า บ่มีผู้ใดในโจกโลกฟ้านี่ขี้คร้านดอก อยู่หม่องใดก็ต้องทำงานคือเก่าเนาะ สู้ๆ ไป เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ว่าบ่